สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ 28 กันนะคะ พี่ๆจ๋าค่อยดูแนวทางของวันที่ 29 นะคะ ซึ่งวันที่ 28 แอดให้เด่นที่ 5 3 6 วิ่งรูดที่ 5 นะคะ ในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจ 568 ล่าง 90 นะคะ5มาหลักร้อยนะคะ 6 มาถ้าใครนำ6ไปเป็นแนวทางก็จะได้ 68 เนาะพี่ๆจ๋าส่วนล่างแอดหลุดไปนะคะ ในรอบพิเศษนะคะ802 ล่าง 66เด่นที่ 6 มานะคะตัว 66 นี้ไปเข้า ในสูตรมาร่วมเนาะ ตัวต่อมานะคะในรอบปกตินะคะในรอบปกติ ออก185 ล่าง 79 นะคะ รูทที่ 5 เรามาแอดเน้นไปที่85แอดเน้นไปที่ 58 มาในตัวกลับนะคะ85 ส่วนล่างแอดหลุดไปนะคะในรอบ VIP นะคะ77 770 ล่าง 91 70 มาอีกแล้วเนาะเพิ่งมาวันก่อนเองนะคะ70 3แอดหลุดนะคะ วันนี้มาคู่เดียวนะคะพี่ๆจ๋ามาคู่เดียวยังโอเคนะมาในรอบปกตินะคะแต่เป็นตัวกลับตัวที่แอดเน้นนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยนะคะพี่ๆจ๋าแนวทางทุกๆแนวทางเนาะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะมีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางตามนี้ได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าในกลุ่มของเราก็จะมีหลากหลายแนวทางให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางหุ้นเนาะแนวทางเลขธูปนะคะ ในกลุ่มมีแนวทางของแอดคนเดียวนะคะคนเดียวเลยนะคะไม่มีเจ้าอื่นด้วยนะ มาดูมาตามต่อกันนะคะสำหรับ ของวันที่ 29 พี่น้องดูขนาดพูดอยู่ยังลงวันที่แล้วแอด วันที่ 29 นะคะ สิงหาคม 2566 นะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมใหม่เนาะแอดก็ฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะเพราะว่าแอดก็ลงคลิปไม่เป็นเวลาด้วยนะคะ ถ้ามีเวลาแบบไม่ได้ทำงานประจำนั่งขึ้นไลฟ์สดพูดคุยนะคะอันนี้แอดทำงานด้วยเวลาเร่งรีบด้วยเวลาน้อยด้วยนะคะแล้วต้องดูแลในกลุ่มนะคะทำคนเดียวทุกอย่างเลยนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดด้วยนะคะพี่ๆจ๋ารับชมคลิปแอดให้จบด้วยนะคะ มาดูกันสำหรับแนวทางสูตรเม็ดเดียวงวดประจำวันที่ 29 นะคะ วันที่ 29 แอดให้เด่นไปที่ 4 3 และก็ 0 นะคะ แอดจะวิ่งรูดที่ 4 นะ แอดวิ่งรูดที่ 4 ถ้าใครไม่ชอบ 4 ก็ นำ 3 กับ 0 ไปเป็นแนวทางแล้วกันนะคะ พี่ๆจ๋ามีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามนะ ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลย นะมา รูดที่ 4 กันก่อน 40 41 42 43 44 นะคะ 45 46 47 48 แล้วก็ 49 นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันว่าแอดจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันนะคะสำหรับท่านที่ ชอบ น้อยคู่เนาะน้อยคู่นะคะน้อยคู่แอด ลงอีกช่องทางหนึ่งนะคะแอดลงช่องรองแล้วก็หน้าเฟซนะสำหรับแต่วันนี้ลืมแบ่งปันหน้าเฟซไม่ได้ถ่ายไว้นะคะก็มาใน58เนาะแต่เสียดายมากเลยไปเน้นที่57มาใน58นะคะ ของวันที่27ของวันที่27แอดก็น่าจะแอดก็มานะคะในใบเขียวนี้แอดมาทุกวันเลย อันนี้24มาใน อันนี้23เดี๋ยวนะแอดให้ดูย้อนหลังนะคะ อันนี้26อันนี้25 23 24 25ใครชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะแต่ละคนแต่ละท่านชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะพี่ๆจ๋า หามาเจอแล้วแหละพี่น้อง หาไม่เจอแล้วแหละไม่รู้แอดทิ้งไว้ไหนแล้วทำไปทำมาก็ เยอะเหลือเกินทั้งแนวทางหุ้นนะคะเต็มโต๊ะไปหมดเลย นะใครชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นแล้วกันเนาะมาตามต่อกันที่ตัวเด่นของเรานะคะใน ชุดนี้นะคะในสูตรนี้นะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นใน รูดที่4นะคะแอดเน้นไปที่40นะคะ42 43นะคะ46 47แล้วก็ 48 นะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงละกันนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลย นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ